ทุกคนสงสัยไหมครับว่าเล่น สิบ เกมในแรงค์เนี่ย โดยที่ไม่แพ้เลยจะได้สักกี่บาทในคลิปนี้เราไปหาคำตอบกันครับ สวัสดีครับอยู่ผมฮีโร่นะครับ
เฮ้ยก่อนที่คุณจะไปดูคลิปเนี้ยผมฝากทุกคนกดไลค์กด sub ผมด้วยนะและที่สำคัญต้องอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะใครที่กดแล้วไปดูคลิปต่อกันได้เลย
ก็ในคลิปนี้นะครับจะมาหาคำตอบว่าถ้าเล่น สิบ เกมในแรงค์นะครับเราจะได้เงินสักกี่บาท โดยที่มีคูณสองช่วยด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะตัดเอ่อเป็นช่วงๆมาใส่ให้ทุกคนดูนะครับว่าผมเล่นไปทั้งหมด สิบ เกมจริงๆนะครับผมก็เกมนี้ผมได้มา ห้าเจ็ดสี่ นะครับทุกคนเดี๋ยวไปลุยแมตช์สองกันต่อเลย นี่ก็จะเป็นช็อตเล็กๆน้อยๆที่ผมตัดออกมานะครับผมให้ทุกคนดูนี่นะผมตบโคตรเท่แมตช์นี้นะครับผมจะได้มาประมาณ หกร้อยห้า นะครับส่วนแมตช์ที่สามนะครับผมก็จะได้มาประมาณ หกร้อยยี่สิบ นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะนำบางส่วนนะครับที่เป็นไฮไลท์นะครับเอามาใส่ไว้นะครับแล้วก็จะไปสรุปท้ายคลิปเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนั่นเองนะครับผมคือดูแล้วนะทุกคน รู้จักรูปธรรมแล้วนะครับ โกออกไปแล้วคนหนึ่ง อีกคนก็น่าจะออกไปด้วย โอ้โหตัวลอยมาเออเรียบร้อย หมดฮะ จบแล้วแมตช์นี้ ได้มา สี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ เก้าสิบหก ที่น้อยเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า point ตรงนี้มันน้อยแล้วแหละครับ เพราะว่าเล่นไม่จบเกม แมตช์นี้นะครับเป็นอีกอีกตาหนึ่งนะที่ค่อนข้างที่จะตึงเครียดนิดนึงนะครับ เพราะว่า ก็ค่อนข้างที่จะปิงนะครับ แต่ก็ระดับผมนะครับ ฝีมือผมตบได้อยู่แล้ว ก็รวมๆแล้วนะฮะแมตช์นี้ผมได้มาประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ นั่นเอง โอเคทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยี่สิบสองต่อสิบ โอเค ยี่สิบสอง เอ้ยไม่ เอ่อ ยี่สิบสองต่อ เอ้ย ยี่สิบสามต่อสิบละ โอเคทุกคน สองลูกนี้ผมน่าจะเป็นคนปิดนะครับผม ใครที่เสิร์ฟไม่เป็นแบบเมื่อกี้แบบผมนะครับ ก็อยากให้ผมทำคลิปสอนก็ อย่าลืมลองคอมเมนต์บอกผมมาได้นะครับผม เรียบร้อยครับทุกคน แมตช์นี้ได้ไป ห้าร้อยสิบ ห้าร้อยยี่สิบ นะครับผม เดี๋ยวเราไปสรุปยอดรวม สิบ เกมที่เราเล่นไปทั้งหมดว่าเราได้ไป เท่าไหร่นั่นเองนะครับผม โอเคครับทุกคนก็หลังจากเล่นจบไป สิบ เกมนะครับ สรุปแล้วผมก็ได้เงินมาทั้งหมด ห้าพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เยนนะครับผม เป็นจำนวนที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ รวมๆแล้วก็ลบจาก เอ่อ สามร้อย ที่ผมเผลอไปรับใน เอ่อ level reward แล้วก็ ห้าร้อยสิบห้า ที่ผมมีอยู่แล้วนะครับผม อาจจะเห็นว่าผมมีอยู่ หกพัน นะ แต่จริงๆแล้วผม ได้มาจาก สิบ เกมมา ห้าพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับผม สรุปยอดรวมแล้วก็เกมแรกได้ ห้าเจ็ดสี่ นะครับ เกมที่สองได้ หกร้อยห้า เกมที่สามได้ หกร้อยยี่สิบ เกมที่สี่ได้ ห้าร้อยห้าสิบ เกมที่ห้าได้ ห้าร้อยห้าสิบสี่ เกมที่หกได้ ห้าร้อยสี่สิบสี่ เกมที่เจ็ดได้ สี่เก้าหก เกมที่แปดได้ สี่ร้อยเก้าสิบ เกมที่เก้าได้ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ และเกมที่สิบได้ ห้าร้อยยี่สิบ นะครับ และก็อย่าลืมหัก สามร้อย จาก Level Reward ที่ผมเผลอไปรับนะครับ แล้วก็ ห้าร้อยสิบห้า ที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มทำคลิปนี้มา ก็ใครที่ฟังมาถึงตอนนี้ครับ ก็จะบอกว่าจบคลิปแล้วนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมไปนะครับ see you next time บ๊ายบาย จุ๊กกู้